สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับหลายคนถามเรื่องการแจกเงินไปท่องเที่ยวนะครับ สามพัน บาทว่าใครจะได้รับบ้างนะครับ ใครมีสิทธิ์บ้างนะครับ วันนี้ผมมาเปิดเงื่อนไขนะครับ การลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์แจกเงินไปเที่ยวนะครับ ก็คือหลักๆเลยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ สามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ได้นะครับ ซึ่งแพ็กเกจทั้งสองแพ็กเกจที่เปิดออกมาเป็นมาตรการแจกเงินเที่ยวเพื่อฟื้นเศรษฐกิจนะครับ โดยการไปท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการผ่อนคลายนะครับ ก็ให้ประชาชนเดินข้ามจังหวัดได้แล้วนะครับ โดยสองแพ็กเกจหลักๆนะครับ สำหรับการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเสนอนะครับ ก็ประมาณว่า หนึ่งนะครับ เป็นแพ็กเกจกำลังใจนะครับ เป็นแพ็กเกจนี้นะครับ เป็นการตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานแนวหน้า ในการรับมือกับสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เช่นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล อาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมนะครับ ส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสตนะครับ จำนวนประมาณ หนึ่งล้านสองแสนคนนะครับ โดยสนับสนุนให้ศึกษาดูงาน สาม วัน สอง คืน โดยผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศนะครับ ส่วนแพ็กเกจที่สองเนี่ย จะเป็นแพ็กเกจที่ทุกคนทั่วไปนะครับ ได้รับสิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ เที่ยวปันสุขนะครับ จะเป็นการแจกบัตรกำนัลดิจิตอลสำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศเท่านั้นนะครับ แต่จะต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัด สมมุติท่านอยู่จังหวัดกรุงเทพนะครับ ท่านต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพนะครับ ยึดสำเนาบัตรประชาชนเป็นหลักนะครับ สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ประมาณ สี่ ล้านคนนะครับ โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ ซื้อบัตรกำนัลสำหรับเป็นค่าห้องนะครับ เป็นส่วนลดค่าห้อง แล้วก็เมื่อ ท่านได้รับ บัตรกำนัลดังกล่าวนี้นะครับ ก็ไปเช็คอินที่ห้องพักได้ ทางรัฐบาลก็จะโอนเงินคืนให้กับ ประชาชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้จ่ายในโรงแรม เช่นห้องพักห้องอาหารสปาร้านขายสินค้าที่ระลึกต่อไปนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ก็ต้องรอติดตามสิ้นสัปดาห์นี้นะครับ วันศุกร์นี้นะครับ ว่าจะออกมาแบบนี้หรือเปล่านะครับ ส่วนหลักๆจะประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ